โอ้ ซอมบี้เถื่อนนะแม่เด้อ บอกมัมเจอทำละ
เดี๋ยว
เฮ้ย มาแล้ว
เดี๋ยวถ้ำมึงอ่ะเฟิร์ส เดี๋ยวครับปะละถ้ำอยู่ไหน
เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยว
มาดิครับผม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  มาดิครับผม
นั่นเหรอเบอร์เลยถ้ำ
มาดิครับผมมาดิครับผม
ก็เป็นพระเจ้าไอ้
มาดิครับผมมาดิครับผม
อย่าตายแล้วบ่มัม เข้าไปผสมเนี่ย
กินอาหารครับผม ฟ้าผ่าจนไฟไหม้มัน ไปโยกกันดีกว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ไหนอยู่ไหนนะมัม
เดี๋ยวหาตามบอล
มันอยู่ในถ้ำอยู่
อุ้ยหาตามอุ้ยอุ้ยใครยิง อ๋อ
เกี่ยว
จ้ามาดิครับผมมาดิครับผมมาดิครับผม
ของแตกเบอร์อะเดี๋ยวเต็มแดกอะบจีดนี่นะ
เออ
เอาดาบเวลลอยหอมเนี่ย
อะไรอะ ที่มัมอยู่ไหน
ปั่น
อุ้ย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 
ลืม หนี
เจ๊ไม่ทำเหรอ
ดะ
หาป้าเจ็ดหาวิ่งไปหาหิ
มาดิครับผมมาดิครับผม โอ้คิปเปอร์อยู่บนหลังคา มาดิครับผม มาดิครับผมมาดิครับผมลงมาดิครับผมลงมาดิครับผม
เอาลงแฮม
ลงมาดิครับผมลงมาดิครับผมบึ้งเลยครับผมไม่กลัวครับผม
ไปตั้งเงา ลายปุ่นเนี่ย เห็นลาย
กินข้าวก่อน
เห็นลาย
อาหาร
หลงเห็นแล้วว่ามาม
บามัมลอยเลยลอยเลย
มาลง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 
อุ้ยโดนฟ้าผ่า
ชิงบัตรหายบ้านชิงไว้อ่ะ
อู้ ไทยยังไทยหุ่ม หว่าไป มาดิครับผม
ตกตายเหียมัม
บาตายบาตาย
โดนฟ้าผ่าอะไรก่อนดีดิ ได้
มาดิครับผม
หมู่บ้านเหรอ
นะอยู่แถวแถวหมู่บ้านเนี่ย
หมู่บ้านท่านรออยู่นี่
ขี่บินมาเลยบามัม
กำลังบินมาหาซ่อเขาเนี่ย
มาดิครับผม
ก็บอกว่าแล้วตายก่อนเลย
มาดิครับผมมาดิครับผม
ด่าขี้กับเหี้ยไอ้
ฟ้าพามาดูประชาชนนะมันเป็นจะไร
ท่านต้องหาหันเจ็ดอยู่แล้วเจ็ดจางไหม
ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว หาปะหมู่บ้านแล้วปะ
มาดิครับผม
เอฟอุ้ย
เดี๋ยวบาจิล
แมงมุย
แมงมวยนี่ มาดิครับผมมาดิครับผมมาดิครับผม
แมงมุยหัวปุย
ตามมาตามพ่อไหมตามพ่อไหม
ทอดไหนคิงอ่ะ
แมงมุยอ่ะแมงมุยอ่ะ
หมานสักทอดอะ แมงมวย
ฮันแน่
แมงมวยแม่อะ
หาลังมา
ไหนนะอ๋อ ไหนบ้า
แมงมุยอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวมา
ไหนอยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว ลงก่อน ลงจะตายก่อนนี่
บดตาย
มาดิครับผมบินเออนี่กระทั่มแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมันเป็นยัง
ที ลาวาย
เบอร์
มาดิครับผมมาดิครับผม
ดีเนี่ยว่าข้ามแม่น้ำพ่อม
ซีมัม หามาถูกมันก่อนนี่ซีมัม
มาแน่มาม้ามข้ามแม่น้ำ
เออ
ไอ้นะ โอ้ฝากกับแมป
เออ
ไหนบ้า
ติดว่าแมปเนี่ย
มาดิครับผม มาดิครับผม อาหารเริ่มจะหมดละวิ่งจ้าละ
เออ ฮัลโหล
ไปต่อครับผม
ข้าม
นี่บ้าที่เขาไฟปักไปบู โอ้โอ้โอ้
อยู่ไหนน่ะแต่ไม่ได้หาลงแล้วนะ
อยู่ฟอดอยู่ทอดเหรอ
ทอดเทศนะฮะอาหารสักเทศนะอ๋อฮั่น
เอออยู่ที่ทอดเหรออันทอดสุดท้ายอ่ะ
อุ้ยตกน้ำ มาดิครับผม
อยู่ขนาดอ่ะทอดอ่ะ เฮ้ย
มาดิครับผมมาดิครับผม
เหม็นหา
เห็นแล้ว ไม่ใช่เหรอ
มาทอดโมดอีกโอ้โห
มาดิครับผมมาดิครับผม
แม่นแล้วถามไหม
เดี๋ยวเอาทอดกัน
ทอดแทบอยู่ไหนที่นี่
ให้ไหมไว้ทิ้งแบบ อยู่ฮันลอย
ปึ้ง มาดิครับผมมาดิครับผม ในนี้ไม่เห็นใครสักคนเลยโอ้ยเวลซันเวลซัน ชิมัมอยู่ไหนครับผม โอ้โห
ปักเหงา
โชว์การแม่นครับ จวบโอ้โหไม่โดนครับ ลูกนี้จวบโอ้โห
มันอยู่ไหนบ้า
ว้าว เกือบ มาดิครับบามัมชิมบินเตอร์เจอทอดแล้วบ่ะ ไปละ
ไป ลงแหมเบอ
เฮ้ยบัจเจทอด
โอ้ทำแล้วฮะนี่
ป่าห้าหกคน
ยัง
บัจเจทอดแต่เป็นไฟเหี้ย
แล้วบัญชีอยู่ไหนนะ นั่นเหรอแน่นอนใช่เหรอ
500แล้วเจ็ดอยู่ไหน500ฮะ
ไหน
เนี่ยตามมาไหม
มาไปได้ร้อย
ร้อยป่อเลย จะปักทอดขึ้นมาแล้วมันเงามันมาหาเนี่ย มัน
เฮ้ยอย่างไหมอย่างไหม
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ต้นโลไง
อยู่ไหนบ้า หลงเลยสัตว์เนี่ย ไปต่อ มาดิกระเปิม เบานี่เล่นฟุตบอลอย่างนั้นน่ะ มาดิกระเบิม
โดนสเกลตัน
บอลาวาสองบอ อาบน้ำกันไป น้ำอุ่นน่ะ
น้ำอุ่นดิน้ำอุ่นตายโหงอ่ะ
ตายโหงโอ้ยรู้สึกว่าวิ่งเร็วผมได้กินอาหาร skeleton นี่ถึงกับเวอร์เลยครับเนี่ยเวอร์เลยครับ skeleton นี่ถึงกับเวอร์เลยครับ โลกากยังไม่ได้บุ๊บเลยเอ้ยบามัมโอ้ลงไปแล้ว เฮ้ยกระต่ายทะเลทรายหยอกแม่งเลยสัตว์
เยอะ
ไป go go let's go
คิงร้อยได้อยู่เบียร์
มาได้ บุบมอ
แปลงตังค์เดินมาเดินแต่
ควายนี่
คนเก่ง นั่นก็อีแล้ว
ปากทอดแหละ
Go go let's go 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 let's go อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
พูดจำได้ก่อนนะ
go go let's go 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 let's go โอ้ไปพูดแล้วกันเลย go go let's go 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 let's go go let's go โอ้โหซอมบี้ไล่หิงแล้วใส่ยอกมันใส่ยอกมัน go go let's go
นั่นเหรอไม่แล้วใช่
โอ้บ้านนี้บิน <laughs> โอ้ บินมาแล้ว
ไหนบ้าอันนะ
โอ้ยหายตัว พ่อว่าหาซีมัมเลยบ่รอหาบ่า ซีมัมบ่รอบ่
ซอมบี้อะ ซอมบี้เหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยเบาหน่อยครับทุกคนเบาหน่อยไปแต่ตัวนี้ ถ้ำกับอยู่ไหนก็บ่ฮู้
เนี่ยป้าเราไป
ไหนวะ
ทำตัน
<laughs> มูลค่าที่2 บาท อันนี้ก็บอกมันนี่เอ๊ะ
พอหัวเราะ
เอาไปแค่ฟาด
แมงมุม
เออทึกเงาสเกลตัน
คอ
มันนี่ก็ผมเออมันอย่ามาตีบ
มีซอมบี้อ่ะดิ เฮ้ย มัมมัม
ไหนลงไปเลยครับเร็วลงมา
ลงไปไหนโอ้ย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  โอ้ยโดนปิดโดนปิด ขุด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 ลง
ของแตกกู
ทอดใส่ทอดใส่ กุ๊กกู้
ข้ามตันเห็นไหมดิ เทียนเลย
มาตันมาตัน
ทำ
เฮ้ยมีทองไงมีทอง
ท้องแม่งเอ้ยตันโอ้โอ
คะแนนท้องไงทองไง
ตัน ตัน
ห้าของท่านตัน
สเกลตันอย่างคิงเนี่ยใส่ผ้าเหี่ย
มาทำเตียแล้ว
ที่
ใส่ผ้า
เท่เชี่ย
เกียวตันใส่ผ้า
ตลกอ่ะแม่ แล้วแต่ปืนใส่ตัดกระดูกไอ้หานี่ใส่ผ้า เดี๋ยวใจทำนี่ไง
โอ้กำตีคู่ดินเฮ้ยมันไหลแบบซีมัมอ่ะ ยอกมันโอ้โหขนาดใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนครับโอ้ยโอ้ยนะครับโอ้ย
จะไปเสียงดังครูมา
จิตไปแล้วปะจิตไปแล้ว
กูจะมาแล้วไอ้เหี้ย
จริง
โอ้รถเร็วบอมได้วิ่ง
โอ้คิปเปอร์บ้าขึ้น
แมงมุม
ไหนทำ
เนี่ย
เนี่ย
ไหนวะอ๋อนี่ ไป go go let's go
แล้วคิงวิ่งเร็วหาเปิด
เออแมงมุมนี่
พอคิปเปอร์แล้วมีหัวด้าน
ความเร็วสูง ไปไปไป go go let's go
เฮีย
go go let's go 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 let's go
ใส่หมวกกิน
เฮ้ยมันมีสองตังมา
แยกไปเลย
แยกแยกอยู่
เออแยกแล้ว
แยกแล้ว
แยกอีดี
แยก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 
บางง่าเดี๋ยวหลงมาหำ หลงปิ้งหากันมาได้ ไปเลยไปเลย go go let's go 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 let's go รวยทอด
เออโต๊ะ เขา ล่อมาม่าไหม
go let's go เออปิ้งมาบนมา สีมัมปิ้งมาบน
เออ
ลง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 
เอ้ยควายมันนี่
คิงกับควายเหมือนกันนะ
แอบ
go go let's go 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 let's go ไปเลย
ถ้าเมาหัวกับหมอมามเนี่ยปะ วิ่งเร็วทางตันแหม โง่
รับคุดไปไหนมันนะ
ทิ้งขึ้นมาคนเดียวผม
อ๋อสีกำสีกำ
มี creeper ระเบิดไฟเจ็บ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแมงมุมครับแมงมุมครับแมงมุมครับไม่เคยกลัวครับไม่เคยกลัวครับ Go go let's go เฮ้ยทอดจะหมดแล้วป่ะ
นี่มาให้
เฮ้ยหามาทิ้งไปแล้ว โอ้จะตกมามา
ไปคนละตังเหรอ
สิมัม ทอดจะหมด หาเจอเหมืองพอดี
เหลือ 14คน
14โอ้สิมัมไม่อย่างทำบุญน่ะ
มาหน้ามาหน้าป้าแล้วป้าตามไปแล้ว
เยอะตันวะ
สิมัมสิมัมเจอแมงมุมสิมัม
พอจื้ออะบอกมาเจ็ด
หูเร็ว
อยู่ลายเพ่
เออมันอยู่ในหูเนี่ย
พูดมา
เนี่ยมันกับมันติดเก่าเว้ย
พูดอะ รอเรียนับ
อยู่เนาะเจ๊อยู่เนาะอยู่เนาะอยู่เนาะ
อยู่บน
ไหน เอ
<laughs> อยู่บนคุด
อ ว่าบ้านนี้คุณไหม โอ้โหลอยมา
เลยมาควาย
ไปไหนต่อ ดูสิมัมมานะพี่สิมัม
มันเอาดิเลยล่ะ
สิมัมมาพี่สิมัม
เฮ้ยลงหูมาลงหูมา
ลงหูหยางมาพี่เร็ว
ลงหูที่หาพูดเนี่ยมาอะไรจ้าอะไรจ้า
เออพอบอกสิมัมนี่เหรอ
นี่เดี๋ยว ไปแกลองตุ่มมาบนนะ
ปลาไปไหนมันมา
ตุ่มไปเนี่ยหาแล้วเดี๋ยวมันจะตาย
เออ ลงมาลงมา
ติดตาม ไม่ไหนขี้หนาวแฮ่
กันเนี่ย
เจ๊ตามหลังมาเจ็ด
เนี่ยสิมัม
ถามนี่ก็ เนี่ย ฟ้าตามอ่ะ
ทอดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทอดมด
เนี่ยล่างมาต้องให้
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เอา
โยนมาโยนมา64นะ64โยนมาโยนมา ห้องเพลงห้องไอ้นี่เฮ้ยอย่า
ลายพูดเนี่ยมาเจ็ด
ไปเล่นไปเล่นเออมาแล้วมาแล้วเข้าไปเล่นเนาะ
ตีในถ้ำแม่ ไปเลย
Go let's go เดี๋ยว
สาร
ยันทอดก่อน ไหนนี่ตันอีกที
เฮ้ยมาเฮ้ยเจ็ด
ไหนนะเออไปเลย Go let's go
ข้ามทะเลทรายนี่ก็ออกมาเหอะ
เออคนตีนนะทำทะเลทราย Go go let's go
บ่มีน้ำสักหยด
แหะฟดมาบนเนี่ยเหมาะฮะนี่
นะครับนะ
เจตีฮะ
เตียงให้อยู่บนเลย
ใครตีอะ
เข้าหมดป่ะ
เข้ามด
เออ
หลายชื่อ
คิดไปยังนะเข้าหมด
เข้าหมด
ว่านี่
ว่านี่น่ะ
ที่มันเหงาอ่ะมันฉลาดนี่
เงาที่มากิน
เข้าหมดนี่นี่
เข้ามาหมดอ่ะ
ยังไงต่อมัม
เอาทอดเลยอ่ะ
อยู่หันเหรอ
ขี้อยู่ไหนนะบินมาหนึ่ง ใช่ไหมลงก่อนต้องเอาความปลอดภัยหวาน เดี๋ยวก่อนไป go go let's go ไปเล่นไหนนะ เปลี่ยนสถานที่ เฮ้ยพัดเข้าไปอยู่นี่
มีพัดลมเหรอ
เออหนาว Go go let's go
Go go let's go มา
เออ go go let's go ไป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  ขอหน่อยขอหน่อย
เป็นละมัมครับ
มามันอยู่ไหนเออแต่น่ะมันอยู่บน ขึ้นไปขึ้นไป Go go let's go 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 let's go
อ๋อแล้วหันละหันละ
เดี๋ยวครูดอน สู้ได้อ่ะตีเล่นเอาเล่นเอาตี
แกไปจีซี ห้ามจีมีหรอ
โหลดมากอะ
ปิดครับปิด
โอ้ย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 กระต่ายอู
เกือบตายนี่
อ้าว
โดนทรายทับหัว
พี่ไหนบ้า
เจ็บอิสัส
เออหาบอกมอดพีระมิดเขาอ่ะ
โจค่ะมีมดเลยเอาพีระมงพีระมิดแดไปอูเตอร์
แต่โอ
เปิ่นบอมีแล้ว
เออมีมดเป็นหินบุญชิงเอาได้กันมา
บอกไหนอ่ะ
โอ้บัเชื่อว่ะ
เปิดโอเปิดโอ
มีงะห้ามได้โหลดมา
มีแต่นะ
เออบัเชื่อว่าเดี๋ยวห้ามเปิดเขาพอแอหาขี้ข้าโหลดมาเล่นมาได้บ้านนี้บัเชื่อ
เอา
เจตามมาเจตามมา
ด้าน ไข่ไส้ฮะ
บอมัม
บ้านนี้พอลงหลุมละ
อ่านชื่อมัน
โอ้ไม่หรอ โอ้มัมซีมัมอยู่หลุม
อยู่ไกลเลยบอมัมยืนตรงอ่ะเคารพธงชาตินะ
ข้าเราดงชาติโอ้
เอ้ยเลย
โอ้ โอ้ดาแพงเกิดบรรยาย
เอาแล้วไปทางไหนดี
ซีมัมซีมัมซีมัม
แยกกันไปเลย
โอ้มีหลายตังค์อ่ะ
แยกดีดิ
เฮ้ยหาลงหลุมหาลงหลุม ซีมัมซีมัมซีมัมมืดโอ้โหซีมัม
ซีมัม
ดู ซีมัมดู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 อุ้ยซีมัม
เออซีมัม
ซีมัมลงมาซีมัม ซีมัมซีมัม
เฮ้ยเอาเยอะอะไรขึ้นไปล่ะ
ลองเจอซอมบี้ซีมัม
วังอ่ะ
ซีมัมไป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 
ดักคอน
ซีมัมลองเจอผีซีมัมซีมัมซีมัม
วางทอดละ ตันครับ
ช่วยเถอะ
หานี่
ลงมาจากไก่ ได้ก็ต้องตันไง
เออแล้วจะขึ้นไปจะไรนี่
เดี๋ยวขึ้นยังไง
หาเหาะขึ้นอย่างเดียวว่า
โอ้บะซีมัม
เฮ้ยเหาะได้อยู่เหรอ
ขี่ฮอได้แต่หาฮอบ่ได้
ดูป่ะ
หาฉลาดหน่อย นี่ตีหามีบอก
พอมันโกดพอมันโกดละ
<laughs> หัวมันติดกับบ่
ติดห่าง
เออหาอันนี้ขึ้นเอา
ไป